สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
เด็กๆคุณครูถามทุกคนเลยโยนของเล่นได้ไหม โยนของเล่นได้ไหม โยนของเล่นได้ไหม โยนใส่เพื่อนได้ไหม โยนใส่คนได้ไหม โยนใส่พื้นปั้งได้ไหม ไม่ได้
มันมีวิธีเล่นนะเอาไว้เล่นแบบนี้ ตั้งกับเพื่อนมันใช่ไหม โยนแบบนี้ใช่วิธีเล่นของมันไหม ไม่ ตอนตรงนี้เป็นไง
เจ็ด
ตอนตรงนี้เป็นไง
เจ็ด
นะคุณครู ไม่โยนของเล่นอีกนะคนดีคุณครูรู้ว่าหนูไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าก่อนทำอะไรต้องมองก่อนเราไม่โยนอะไรทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นของเบาหรือของหนักใส่คนอื่น เข้าใจไหมคะ ขอโทษเตอร์แบบจริงใจจับมือเตอร์ และ
ขอโทษ
ไม่ทำแบบนั้นอีกนะ ของเล่นมีเยอะแยะถ้าเราไปทำบ้านของเขาพังเราต้องพูดว่าไง
ขอโทษ
ต่างคนต่างขอโทษกันจับมือกัน
ขอโทษ
โอเคหนูโอเคหรือยัง หนูโอเคหรือยัง ที่ครูให้ขอโทษน้องบอยเพราะว่าอะไร
บ้าน
ทำบ้านเขาพังใช่ไหม ให้โอกาสเล่นอีกรอบหนึ่งถ้าไม่รู้วิธีเล่นแล้วทะเลาะกันอีกคุณครูจะเก็บของเล่นเลยค่ะคุณครูจะเอาไปให้คนที่เขารู้วิธีเล่น ไว้ที่เดิมค่ะ เอาไปไว้ในเพื่อนกับตะกร้าของมัน
เด็กๆคุณครูถามทุกคนเลย โยนของเล่นได้ไหม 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 โยนใส่เพื่อนได้ไหม โยนใส่คนได้ไหม โยนใส่พื้นปั้งได้ไหม ไม่ได้ ของเล่นของห้อง ทำพังไม่ได้ เด็กๆต้องรู้วิธีเล่นนะมองหน้าคุณครูถ้าไม่รู้วิธีเล่นคุณครูจะเก็บของเล่นไปให้หมดเลยเอาไปให้คนอื่น รู้วิธีเล่นไหมคะ เชิญ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ชอบอะไรให้ใช้การพูดนะ ไม่ทำอีกนะคะคนดี หนูเป็นเด็กดีใช่ไหมโตขึ้นหนูก็ต้องเป็นคนดีด้วยใช่ไหมไม่ทำให้คนอื่นเจ็บ แล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองเจ็บด้วยเข้าใจที่คุณครูพูดไหมคะ ขอบคุณที่ฟังคุณครูนะกอดไหม กอดกันไหม ตอนนี้คุณครูไม่ได้ดุหนูอยู่นะคุณครูกำลังสอนหนู เห็นภาพคุณครูออกไหมคะ ไม่ร้องค่ะคนดี ไม่ร้อง คุณครูอะอยากให้หนูโตขึ้น เป็นเด็กใจเย็น เป็นเด็กใจเย็น แล้วก็ มีเหตุผล ตอนนี้ก็ไม่ได้ดุอยู่นะคะตอนนี้กำลังสอนเด็กดีของคุณครูโจ้ กำลังพูดกำลังอธิบายโอเคไหมคะ พร้อมหรือยัง อยากไปเล่นต่อไหมคะ โอเค สงสารนะ แบบทุกครั้งที่ ทะเลาะเขาทะเลาะกันใช่ไหมคะก็จะสอนใหม่ตอนแรกก็คือดุก่อน ดุเรียกมาคุยให้เล่าให้ฟัง แล้วก็เรียกทั้งสองคนมาดีกันปุ๊บ แล้วก็จะชั่งน้ำหนักว่าโอเคเรื่องที่เขาเพิ่งทะเลาะกันไปเมื่อกี้เรื่องไหนที่ร้ายแรงที่สุด มาคุยซ้ำอีกรอบหนึ่งแบบ เป็นคนๆไปแล้วก็อธิบายเขาฟังที่พูดเมื่อกี้ไม่ได้ดุนะมันคือการสอน ถามความรู้สึกเขาด้วยค่ะว่าแบบตอนนี้เขาโอเคหรือเปล่า เขาคิดว่าคุณครูดุเขาอยู่หรือเปล่า คุณครูไม่ได้ต่อว่าเขานะตอนนี้แต่คุณครูแค่ กำลังอธิบายแล้วก็สอนเขาอีกครั้งหนึ่ง คุยซ้ำๆแบบนี้แหละ จนกว่า จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ พูดวนไปแบบนี้คุยกับเขาเยอะๆแล้วเขาก็จะ ซึมซับซึมซับซึมซับ พยายามพูดให้เห็นภาพว่า โอเคพูดง่ายๆเลยไม่ว่าเราจะไม่พอใจแค่ไหนอะ ก็อย่าทำให้คนอื่นเจ็บตัวหรือตัวเองเจ็บตัว เราสามารถที่จะทำอย่างอื่นได้เช่นการพูดการอธิบาย มันดีกว่า หนึ่งวันพันเหตุการณ์ของจริง